เคยสงสัยกันไหมครับว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันแอบซ่อนอยู่ในห้องครัวของเราได้ยังไง วันนี้เราจะมาไขปริศนาง่ายๆ ที่หลายคนอาจจะเคยเจอตอนทำอาหารกันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามง่าย ๆ ในครัวกันเลย ระหว่างน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดา กับน้ำเชื่อมเนี่ย คิดว่าของเหลวแบบไหนกันนะ ที่ต้องใช้ความร้อนสูงกว่ากันถึงจะเดือด และคำตอบก็คือน้ำเชื่อมนั่นเองครับ สารละลายอย่างน้ำเชื่อมเนี่ยไม่ใช่แค่มีจุดเดือดสูงกว่า ร้อย องศานะครับ แต่ว่าจุดเยือกแข็งของมันก็ยังต่ำกว่า ศูนย์ องศาอีกด้วย เอะแล้วปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันล่ะครับ เราไปหาคำตอบกันเลย โอเคครับ ปรากฏการณ์ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่นะ ในทางวิทยาศาสตร์เขามีชื่อเรียกเฉพาะของมันเลยครับ นั่นก็คือ สมบัติ colligative ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของคำอธิบายทั้งหมดในวันนี้เลยครับ ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ สมบัติ colligative เนี่ยเขาจะสนใจแค่ว่ามีจำนวนอนุภาคของสิ่งที่เราใส่ลงไปละลายอยู่มากแค่ไหน แต่ไม่ได้สนใจเลยว่าอนุภาคนั้นจะเป็นน้ำตาล เป็นเกลือหรือว่าเป็นสารอะไร ตราบใดที่มันเข้าเงื่อนไขบางอย่างนะครับ และเงื่อนไขที่ว่าก็คือ ไอ้เจ้าตัวละลายเนี่ย อย่างแรกเลยมันต้องไม่ระเหยง่ายครับ และข้อ สอง คือมันต้องไม่แตกตัวเป็นไอออน เวลาที่ละลายในน้ำซึ่งน้ำตาลทรายเนี่ยแหละครับ เข้าข่ายเป๊ะๆเลย ต่างจากเกลือแกงนะครับ ที่พอละลายน้ำแล้วมันจะแตกตัวเป็นโซเดียมไอออนกับคลอไรด์ไอออน เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ เลยนะ ผมมีคำอุปมาที่เรียกว่า ปรากฏการณ์ประตูที่ถูกขวางมาเล่าให้ฟังครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ปกติแล้วเนี่ยในน้ำเปล่าโมเลกุลของน้ำก็เหมือนคนในห้องว่างๆ อยากจะเดินออกจากห้องเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พอเราโยนน้ำตาลลงไปปุ๊บ คราวนี้มันเหมือนมีคนตัวใหญ่ๆ มายืนขวางประตูเต็มไปหมดเลยครับ แล้วโมเลกุลน้ำจะออกไปได้ยังไงล่ะทีนี้ ก็ต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้นไงครับ ต้องใช้ความร้อนก็ไปช่วยผลักไอ้ตัวขวางพวกนี้ให้พ้นทาง มันถึงจะระเหยออกไปได้ เห็นไหมครับ ภาพมันชัดเลยเนอะยิ่งมีตัวขวางอยู่เยอะ ก็ยิ่งต้องออกแรงผลักมากขึ้น น้ำก็เหมือนกันเลยครับ ต้องใช้อุณหภูมิที่สูงขึ้นเพื่อจะเดือด หรือก็คือการระเหยกลายเป็นไอให้ได้นั่นเอง ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วมีปัจจัยอะไรบ้างล่ะ ที่ส่งผลต่อปรากฏการณ์นี้ ยิ่งมีตัวขวางเยอะ มันจะยิ่งเดือดยากขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า ไปหาคำตอบกันครับ ใช่เลยครับ ปัจจัยหลักเลยนะก็คือความเข้มข้นนี่แหละ พูดง่ายๆก็คือยิ่งเราใส่น้ำตาลลงไปเยอะ ก็ยิ่งเหมือนมีคนมาช่วยกันขวางประตูมากขึ้นทำให้เราต้องใช้พลังงานมากขึ้นไปอีก ในการผลักให้ออกไป มันตรงไปตรงมาแบบนั้นเลยครับ เอามาดูข้อมูลจริง ๆ กันบ้างดีกว่าครับ กราฟนี้โชว์จุดเดือดของเอทานอล เห็นไหมครับว่าพอเป็นเอทานอลเพียวๆ จุดเดือดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส แต่พอเราใส่กลีเซอรอลลงไป หนึ่ง โมลแล้วปุ๊บ จุดเดือดขยับขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดสอง และถ้าใส่ไป สอง โมลแล้วล่ะ โอ้โห พุ่งไปที่ จุดเก้าสี่ เลยครับ นี่แหละครับหลักฐานชัดๆ เลยว่า ยิ่งเข้มข้น ยิ่งเดือดช้า โอเค เรารู้แล้วว่าจำนวนของตัวขวางหรือความเข้มข้นเนี่ยสำคัญมาก แต่ว่าแล้วชนิดของไอตัวขวางล่ะครับ มันมีผลด้วยหรือเปล่า และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งมากครับ ดูตารางนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์เขาลองเทียบระหว่างกลีเซอรอลกับกรดโอเลอิก คนละตัวกันเลยนะ แต่ใช้ความเข้มข้นเท่ากันเป๊ะๆ คือ หนึ่ง โมแลลในเอทานอลเหมือนกัน ผลที่ได้คืออะไรครับ จุดเดือดเท่ากันเป๊ะเลย เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดสอง องศาเซลเซียส โอ้โห นี่มันพิสูจน์ได้ชัดเจนเลยนะว่าสมบัติ colligative เนี่ยเขาไม่สนเลยว่าคุณเป็นใคร เขาสนแค่ว่ามีกี่คนมาขวางประตูแค่นั้นจริงๆ เอาละครับ พอเราเข้าใจคอนเซปต์เห็นข้อมูลจริงกันไปแล้วเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันว่านักวิทยาศาสตร์เขาสรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้ ออกมาเป็นสูตรคำนวณเท่ๆได้ยังไง นี่เลยครับสูตรของมัน Delta ที บี เท่ากับ เค บี คูณ M ไม่ต้องตกใจนะครับ มันง่ายกว่าที่คิด ไอ้เจ้า Delta ที บี เนี่ยก็คือจุดเดือดที่มันเพิ่มขึ้นมา ส่วน เค บี ก็เป็นแค่ค่าคงที่ของตัวทำละลายแต่ละชนิด น้ำก็ค่าหนึ่งเอทานอลก็อีกค่าหนึ่ง และตัวเอกของเรา M ก็คือความเข้มข้นนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าในสูตรมีแต่ความเข้มข้น ไม่ได้มีบอกเลยว่าเป็นสารอะไร ถ้าจะให้สรุปแบบรวบตึงเลยนะ ก็มี สาม ข้อหลักๆ ที่ต้องจำครับ ข้อแรก การเติมของที่ไม่ระเหยลงไปในน้ำจะทำให้จุดเดือดสูงขึ้นและจุดเยือกแข็งต่ำลง ข้อ สอง ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะไอ้ของที่ใส่ลงไปอ่ะมันไปขวางไม่ให้น้ำระเหย และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใส่ ไม่ใช่ชนิดของสิ่งที่ใส่ครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังน้ำเชื่อมที่เดือดช้ากว่าน้ำเปล่านั่นเองครับ พอเราเข้าใจหลักการนี้แล้วเนี่ย ลองมองไปรอบๆตัวดูสิครับ เราจะเห็นปรากฏการณ์นี้เต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาหล่อเย็นในหม้อน้ำรถยนต์ หรือเวลาที่เขาเอาเกลือไปโรยบนถนนที่มีหิมะในต่างประเทศ ทั้งหมดนี้มันคือหลักการเดียวกันเลยครับ เป็นวิทยาศาสตร์ที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะเนี่ย